เอาแล้วนะครับผมนะวันนี้ก็นะฮะแม่เราก็มาอยู่เกมของ Minecraft โปเกมอนกันอีกแล้วเว้ยนะเราก็จะมาหาเลเทนหรือเนียบีของเราต่อนะครับนะซึ่งเรายังไม่รู้เลยว่าจะเจอหรือเปล่าเว้ยพันเนี่ยนะถ้าทุกคนอู้นี่มันเนเน่เวนไม่ใช่โดนะฮะแม่โอเค เราก็ผมก็เสก lucky block มาแล้วล่ะนะฮะแม่ไม่รู้ว่า มันจะได้หรือเปล่า <laughs> นะฮะแม่หรือง่ายก็ขอแบบมีซีแกตคอเกิดได้เยอะก็ได้นะ นะ โล่งเลย <laughs> นะฮะแม่เราก็จะได้ summon แม่ง part นี้ไปเลยหรือว่า part หน้าไปเลยนะโอเคอีกแค่ประมาณ18 12ตัวแค่นั้นเองอะครับ นะเนี่ยบีไม่เกิดแต่ขอเป็นอะไรวะ ซีแกตคอแล้วกันนะครับนะ นะครับ ซึ่ง part นี้เราอาจจะบอกว่านี่หน่อยหนึ่งนะฮะบอกว่าอะไรให้นี่หน่อยอะไรว่าสั้นๆหน่อยนะฮะเพราะว่า ช่วงนี้ <laughs> ทำงานหนักมากนะครับนะผมทำงาน นอกแบบว่าที่มันไม่ใช่ YouTube แล้วก็ไม่ใช่ทางที่บ้านด้วยนะครับแล้วก็อาจจะหนักหน่อย ก็นะ ก็นะ ก็ทำได้ครับน้องๆนะช่างมันเถอะนะก็ วันนี้จะเจอเปล่าประเด็นคือผมจะเจอหรือเปล่านะฮะ แล้วก็นี่เว้ยทุกคน ไอ้อะไรว่า <laughs> ไม่รู้พูดอะไรสมองเบลอแป๊บนึงนะครับนอนน้อยอ่ะนอนน้อยวันนี้ผมนอนแค่ 2-3 ชั่วโมงเอง นะครับพูดแบบจากใจจริงเลยแล้วกลับมาจากโรงเรียนต่อแล้วก็ไปทำงานแล้วก็ <laughs> นอนน้อย ไปหน่อยหนึ่งนะฮะก็เลยว่าเบลอ เบลอหน่อยนะ นะ เฮ้ยใช้นี่ว่ะเฮ้ยใช้นี่สีเขียวว่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสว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 ยนี่แน่ Shadow Ball ไม่ตายเว้ย ไซโคนิคซิสอะหรือเปล่าวะไม่น่าใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วโอ้ เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะโอเคโอ้สั่นสั่นสั่น สั่น ซีดเป็นสั่นซีดไงล่ะ ไงล่ะ โอ้โห แม่ ซึ่งช่วงนี้ผมก็นะฮะพยายามหาตังค์แบบว่านี่อยู่นะอะไรไปซื้อการ์ดจอใหม่ไปซื้อคอมใหม่อยู่นะ ซึ่ง นะฮะคลิปนี้วันนี้ที่ผมอัดอยู่มันเป็นวันที่25นะครับพรุ่งนี้ลงวันที่26ก็วันที่25ผมกะว่าจะไปงานเกมนะแต่ว่ามันเวลามันพะ ลองคิดดูแล้วมันไม่ได้ว่ะ นะที่โรงเรียนแม่งปล่อยประมาณเที่ยงแล้วผมต้องกลับมาประมาณ4 โมงเอ้ย3 โมงไปต้องไปทำงานต่อแล้วกลับมา ดึกแล้วต้องมาอัดคลิปโอ้ตาย <laughs> นะครับนะก็เลยบอกว่าไม่ค่อยมีเวลาครับแค่คืออยากไปเหมือนกันแต่ว่าไปแล้วพอเห็นในโพสต์บอกว่าตาม Facebook นะครับบอกว่าคนเยอะจังเลยครับอีแต่เพื่อนผมมันไปแล้วมันได้คอมมา1เครื่องนะครับกับกระเป๋ามา1อัน นะฮะ ซึ่งก็เห็นแล้วอิจฉาอยู่นะ นั่นก็คือเพราะว่ามันมีคนให้กู้ยืมเป็นไงล่ะแบบว่าประมาณ 24,000นะครับนะ คอมเซ็ตหนึ่งนะแต่ผมก็ไม่มีใครให้กู้ยืมอย่างนั้นงั้นผมซื้อคอมใหม่แล้วก็เอาคอมเก่าไปทำอย่างอื่นแล้วนะ นะ จริงๆจากใจจริงเลยเนี่ยนะ มันจะไม่มีตัวอะไรเกิดเลยเหรอ ซึ่งนะครับวันนี้ผมแวะเซเว่นเว้ยแล้วผมไปซื้อช็อกโกแลตไอ้พวกสนิกเกอร์เฮอะไรนะเฮเวอร์ฮาเวนอะไรสักอย่างนะซื้อ1แถม1อะไรสักอย่างหนึ่งนะซึ่งกลับมาเว้ยผมรอรถหรือ เนี่ยตากแดดอยู่ไปประมาณ ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งนะแล้วแม่งกลับมาถึงบ้านเว้ย ช็อกโกแลตแม่งละลายไปคิดดูดิ ช็อกโกแลตจากแข็งๆแล้ว นะ โดนแบบความร้อนแบบว่าโอ้โห กลับบ้านทีมันนิ่มแบบคือมันไม่ได้นิ่มมันคือเหลวเป๋วเลยนะทุกคนลองคิดสภาพดูแบบว่าช็อกโกแลตที่มันเหลวเป๋วอะนะฮะแบบว่าเป็นน้ำอะไรมันน้ำหยดย้อยไปเลยนะแบบว่าไม่มีอะไรกั้นเลยนะ นะฮะแม่แล้วคือต้องเอาไปแช่ แล้วคือเอาไปแช่แบบว่านะไอ้นั่นอะแช่ช่องฟิตนะครับแบบว่าให้มันเซ็ตตัวใหม่อะนะแล้วมันโอ้โห ก็คือมันก็ไม่ใช่เซ็ตตัวเป็นแบบว่าแผ่นๆสวยๆนะเว้ยเนี่ยผมลองจับดูโอ้โห แม่งแบนแบบแบนแบนเลย นั่นแล้วแม่งก็ซีนติดกับไอ้นี่เลยเว้ยอะไรวะ ไอ้ฟอยล์ข้างๆไม่ใช่ฟอยล์มันคืออะไรวะห่อนะครับก็เลยว่าโอ้โห ลำบากชิบหายกับชีวิตเลยเว้ย นะฮะตอนนี้ก็ลำบากอยู่แหละแม่ง ไม่มีตัวอะไรเกิดเลย นะลำบากชิบหายเลย ไหนวะ แม่ อุ้ยซึ่งนะครับนะวันที่10วันที่28มั้งฮะวันศุกร์นี้วันเสาร์นี้นะครับนะเราจะไปไลฟ์สดกันเว้ย นะฮะไม่รู้ว่าจะไลฟ์สดเกมอะไรนะ ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะไลฟ์สดเกมอะไรดีว่า นะฮะมีเกมอะไรให้แนะนำก็บอกกันได้นะครับขอแบบเป็นเกมฟรีแล้วเกมบนคอมไม่กินสเปคหรืออะไรแล้วอะไรก็แล้วแต่เว้ย นะฮะแม่โอเคนะขอแบบไม่มากเลยขอแค่นี้พอนะ เนี่ยว่าที่เก็บสลามมาเว้ย นะ ขอแค่นั้นพอซึ่งผมก็ยังไม่มีเวลาไปดูนี่เลยเว้ย วิธีแปลงร่างเป็นอะไรวะไอเนี่ยอะไรวะไอเนี่ย ให้เป็น อะไรวะ มันนึงผมนึกก่อนว่าไอซีกานะครับซีกาแบบ 100% นะครับ ซึ่งผมยังไม่รู้เลยไม่ได้ทำมันทำยังไงหรืออะไรยังไงนะครับ ผมรู้เนี่ยผมก็น่าจะสบายเลยครับตอนนี้มันยังไม่มีเวลาครับ จริงก็มีเวลาแหละ นะเวลาประมาณสัก 2-3 ชั่วโมง <laughs> มันก็มีเวลาแต่มันไม่ได้แม่ นะครับ ซึ่งใครอยากให้ผมไปเล่นเซิร์ฟเวอร์หรืออะไรก็บอกกันได้นะครับนะทักเข้ามาใน ไอ้นี่ได้เว้ยแล้ววะใน Discord ผมได้นะอยากให้ผมไปเล่นไลฟ์สด ผ่านเซิร์ฟเวอร์อะไรบอกกันได้นะผมคิดราคาแบบมิตรเป็นมิตรเลยเป็นมิจฉาชีพอ่ะนะ <laughs> แม่ เฮ้ย แม่นะแต่ก็คงจะไม่มีใครจ้างนะแม่มีคนดูอยู่แค่ประมาณ100 คน นะฮะนะฮะ เจหนึ่งผมก็อยากเล่นหุ้นนะ นะ <laughs> จู่ไปผมก็ถึงหุ้นเฉยเลยบอกว่าพอมีเงินเก็บอยู่หน่อยนึงแล้วผมก็อยากเอาเงินส่วนนั้นน่ะ นะ ไปทำเป็น หุ้นเล่นหุ้นนะสำหรับผมนะฮะเล่นหุ้นในพวกใช้สมองในการคิดใช้เงินเนี่ยสำหรับผมเนี่ยมันรู้สึกว่า easy นะฮะ นั่นคือ easy เลยนะพวกใช้สมองกับการใช้เงินนะถ้าเกิดใช้สมองกับทางเลขคณิตศาสตร์ ช่างเมงนะฮะถ้าเกิดดูหุ้นแบบว่ากราฟขึ้นสูงเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นแหละผมจะดีใจมากๆเลยนะฮะ <laughs> นะฮะแบบตอนนี้ผมก็กำลังศึกษาอยู่นะครับไม่รู้ว่าจะเล่นได้ตอนไหนถ้าเกิดเล่นได้ปุ๊บนั่นแหละเงินก้อนแรกผมได้ถ่ายคลิปไปดูเลย เงิน 10,000 ให้พ่อแม่อย่างละหมื่นเลยนั่นแหละถ้าเกิดผมได้นะ <laughs> แม่หวังสูงชิบหายเลย เงินก้อนแรกจาก YouTube ไม่ใช่จาก YouTube ดิ YouTube ผมยังไม่ได้เลยเวลามันยังไม่ครบเลยนะ ไปให้คนอื่นกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยเลยละกันนะครับนะไปดูกันเยอะๆนะครับหรือว่าปั๊มเวลาผมมาให้ถึงประมาณ 3,000 ชั่วโมง <laughs> นะฮะแบบแค่นั้นแหละนะ นะ รู้สึกก็อยากเปิด lucky block ว่ะ นะทุกคน รู้สึกมันท้องฟ้ามันก็จะมืดแต่มันก็ไม่มืดทันทีอ่ะนะคิดดูดิมันจะมืดแต่มันไม่มืดอ่ะแล้วแปลกๆว่ะทุกคน นะแล้วเนี่ยบีมันไม่เกิดเลยเหรอ นะฮะเลตเติ้ลนะเลตเติ้ลเลย นะมันไม่เกิดทันทีโหนี่เลยผมต้องเคลียร์ตรงนี้ให้หมดเลยนะเพราะไม่งั้นมันจะไม่ดูไม่สวยนะฮะไอ้ sapling มันจะเป็น drop ว่ะ นะเสียใจจังเลย <laughs> ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็มีแผนที่จะซื้อการ์ดจออีกตัวหนึ่งเว้ยแบบว่าที่มันไม่ใช่2060นะได้เป็นมันเป็น1660นะซูเปอร์ นะแต่ก็ไม่รู้ว่า ผมเล่นแค่ Minecraft แบบ Minecraft กับ Apex อะไรพวกนี้นะฮะไม่รู้ว่าจะซื้อมาแล้วมันคุ้มแบบว่าใช้2 ปีหรือเปล่า เผลอๆผมกลัวแบบว่าผมน่าจะไปซื้อ2060แทนเลย นะเผลอๆเนี่ยผมน่าซื้อสิ้นปีนะครับนะ3090ด้วย3060นะคิดว่านะได้เก็บได้ประมาณสัก40,000พอดีของสิ้นปีนี้นะ ถ้าเกิดผมไม่เติมเกมอ่ะ <laughs> นะถ้าเกิดผมไม่เติมเกมอะไรเลยนั่นแหละผมจะเก็บได้แน่นอน 100% นะถ้าเกิดผมเติมเกมอ่ะไม่มีทาง <laughs> นะครับไม่มีทางที่จะถึงแน่นอนโอ้โหภาพสวยมากเนี่ยสวยมากเลยแบบเป็น layer แบบแต๊กแต๊กไปเรื่อยๆนะกินช็อกโกแลตก่อนอุตส่าห์ซื้อมาได้แม่งละลายอ่ะ รู้สึกตอนนี้มันเริ่มจะละลายเหมือนกันแล้ว เปิดแอร์ด้วยนะตอนนี้คือเปิดแอร์ด้วยแล้วมันเสือกละลาย ละลายในมือนะ อุณหภูมิมือมันจะแบบว่าอะไร ร้อนกว่าปกตินะครับหลายคนก็รู้แหละ ถ้าเกิดเราเอาอุณหภูมิของมือเราเนี่ย ไปถูกับปลาเนี่ยปลาช็อกตายได้นะฮะ หลายคนอาจจะไม่รู้นะ คือเกร็ดความรู้นี่คือเกร็ดความรู้นานๆทีช่องนี้จะมีบ้างไง นะครับนะ นะ ทุบไปทุบ ต้นนี้ดีกว่าก็ตายดีกว่า นิดนึงโอ้ ไม่นะผมขอเนี่ย มันต้องโดดว่ะ โดดเป็นไงล่ะโดดเบ้าด้วยเป็นไงล่ะโธ่ไม่มีใครทำได้ขนาดนี้แล้วโธ่ โดดตรงนี้ต่อ <laughs> แหมค่อยๆต่อยอดตัวเองนะ อีกอันหนึ่ง ต่อเหอะแหมถ้าเกิดจะลันทดขนาดนี้นะต่อเหอะแหม กินก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวตกไม่รอบแล้วตายไม่รู้เรื่องจบเลยนะก็แหละนะ มันจะไม่มีตัวอะไรเกิดหน่อยอ่ะ นะจริงๆนะผมเหงามากนะนี่มันจะไม่มีตัวอะไรเกิดเลย นะแล้วก็ บอสเนี่ยผมต้องไปปรับใหม่ซึ่งผมก็ขี้เกียจเลยนะ อะไรกันไม่นี่ อยู่เฉยๆผมก็น่าจะดีอยู่แล้วนะแหม ฮัลโหลซึ่งนะครับมุมมองผม คนดูอาจจะแปลกๆหน่อยนะที่ผมจะปรับตรงนี้เป็น90อะไรเลยนะฮะตอนนี้ผมว่า นะพยายาม ลดอยู่ให้เหลืออยู่แค่ normal นะครับจะได้ดูแบบว่าไม่ปวดหัวกันนะครับบางคนเขาถนัดมุมมองนี้ผมก็ถนัดมุมมองแบบนี้แหละนะ <laughs> นะ เริ่มจะชินแล้วไงกับมุมมองแบบนี้นี่เฮ้ยมันจะไม่เจอตัวอะไรหน่อย ผมก็จะไปหาลูกันได้นะประเด็นน่ะ ประเด็นคือผมจะได้หาลูกันไงล่ะนะ ไม่มีตัวอะไรเลยดูเช็คสปอนใหม่สิ ดูสิ ไหนวะเนี่ยไอ้นี่อะไรมันไม่เกี่ยวอะไรลิทลีโอ เลยนะเว้ย แล้วแมวเราอ่ะแมวเราอยู่ไหนอ่ะ แมวเราเมาแล้วเนี่ยฮะ แมวเราหาย หรือว่าแมวมันเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยว เนี่ย 1.16 นะครับนะรู้สึกว่าเกิดยากกว่าเทพอีกถ้าเกิดเทพเนี่ย แม่งแป๊บๆเกิดเลยแต่จริงๆกูอะไรแล้วอุ้ยเฮ้ยอะไรวะแม่เหมือนมีคนเสกให้เลยครับน้องๆ <laughs> เมื่อกี้ในช็อตเมื่อกี้คือเหมือนแอดมินแจกของเอาไปเลยกูให้เอาไปเลย ลองได้นะ แต่ก็ มา <laughs> ไม่มีอะไรเลยอะครับ นั่นแหละใช่นะฮะผมไม่มีอะไรเลย <laughs> นะเลทเทนอะไรอะไม่เกิดเลย หรือว่ามันเกิดน้อยไปฮะตรง แบบว่า land ตรง land ปรับแม่ง60ไป บนพื้นดินนะครับแต่มันจะเกิดประมาณ max ที่60นะครับนะ ไม่รู้ว่ามันจะจริงหรือเปล่า นะ เฮ้ยเดี๋ยว นี่ไงล่ะขออนุญาตใช้เลยละกัน นี่มิวตูของเรามิวตูเป็นมิวตูที่หล่อเท่แต่หล่อเท่ไม่เท่าดราก้อนไนท์ของเราหรอกโคตรน่ารักเลยดราก้อนไนท์ของเราเนี่ยน่ารัก น่ารักมากเลยอ้วนอ้วนอ้วน <laughs> เฮ้ยแมวมันไม่เกิดทีวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอยู่ไหนวะเฮ้ย งั้นผมน่าจะพัดหน้าผมน่าจะไปหาลูกันแล้วล่ะบ้างถ้าเกิดเป็นอย่างงี้นะฮะผมคงจะไปหาลูกันแล้วบ้างเฮ้ย นึกว่าแมวบินได้เวน รัตเตีย อะไรกันนี่รัตเตีย ใส่ดีใส่ดีเฮ้ยใส่ดี เฮ้ย ไม่แน่ดูแม่งเลย ฮิ ฮิฮิฮิ แค่ทุกทีเว้ยที่ผมมายึด FK นะผมจะเจอแมวอยู่แถวเนี้ยตัวหนึ่งแล้วมันก็เดินหนีหายไปเลยตัวนั้นมันตัวสุดท้ายแล้ววะที่ผมเจอ สูญพันธุ์หรือเปล่า <laughs> หรือว่าอะไรยังไง หรือว่า หรือว่ามีตัวระยะเกิดแต่มันก็ไม่มีเลยเนี่ยผมเห็นแต่ตัวเนี้ยเกิดมานานแล้วไอ้ตัวเนี้ยนานมากแล้วตัวพวกนี้นี่ในซาเดอร์มูนนะฮะแม่ร่างต่อไปมันจะดูหล่อเท่มากเลยแล้วเกิดมันไว้ทรงผมเหมือนปิกาจูอ่ะนะฮะมันจะดู หล่อเท่ดราก้อนคลอไปนะ ตัว main ผมเลยเนี่ยดราก้อนคลอเอ้ยไม่ใช่ดราก้อนไนท์นะดราก้อนไนท์ตัว main เลยนะ นี่นี่นี่ ตัว main เลยนะนะฮะนี่เป็นซาเดอร์มูนนะมันคือเป็นเท่มากเลยนะเป็น อะไรวะหัวหน้าฝูงหรือเผ่าหัวหน้าเผ่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะอุ้ยชอบแล้วจะละลาย มันจะละลายจริงจังแล้วผมเมื่อกี้ปุ๊บทีแม่ง แบบเป็นน้ำ <laughs> จากกันก้อนแล้วกินนี่โอ้โหเป็นน้ำเลย ทำไมมันโล่งอ่ะ ฮัลโหล หน่อยม้อยมอยโอเคนะครับผมรู้แล้ววันพฤหัสนี้วันเสาร์นี้นะครับเราจะไปนี่กันด้วย เราจะไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ Hypixel กันดีกว่า นะฮะผมว่างไงอันนี้ผมน่าจะขุดไปแล้วล่ะใช่ นะฮะ ในไลฟ์สดผมน่าจะขุดแล้วในไลฟ์สดนะฮะ ซึ่งนะครับ mod Lucky Block นี้ผมจะมาสอนอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดตอนที่ผมจะไม่มีคลิปลงหรือวันสักวันหนึ่งนะครับวันอังคารหรือวันที่มันไม่มีตารางคลิปลงนะครับนะผมจะมาเปิดอีกทีหนึ่ง นะ ผมขอเอา2ลูกแล้วกันนะจะได้ไม่ดูไม่โกงเกินไปเพราะว่าโปเกมอนเนาะ นะ เพราะว่ามันต้องหาด้วยโปเกมอนของตัวเองเราโดยที่ไม่ต้องมาใช้ของพวกนี้อ่ะหลายๆคนเขาก็จะพูดอย่างเงี้ย เป้มึงโกงแล้วพี่มึงใช้ lucky block อะไรมีไหมมีไหม <laughs> ไม่ผมอยากได้เพชรจำนวนนี้มากเลยแต่มันไม่ได้อ่ะ นี่คูณ2ไงล่ะคูณ2 10 ล้านไม่ได้หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10 ล้านนี่พอออกมาปุ๊บเหลืออยู่24 ล้านด้วยนะแต่จริงๆตอแหลเก่งจริงเลยดิ จริงๆนะไม่มีเลเตอร์หรือแมวอะไรโผล่ออกมาให้ผมดูเลยอ่ะ มันก็ได้ดูแย่เกินไปนี่คลิปนี้ผมบอกว่าผมมาแป๊บเดียวเนี่ยแบบแม่งรอบไป16-17 นาทีน่ะ นะ ได้ซีดไม่ใช่นะไม่ใช่ ตัวนี้ผมชอบนะ จริงๆนะผมชอบแต่ว่า ผมชอบในร่างแบบว่าที่เป็นโฟอาร์มนะ หล่อเท่มาก โอ้โหดีนะที่เปิดไกลๆนะดีแล้วนะแหม ไม่งั้นผมคงจะได้แบบว่า น่าเสียดายเสียดายอะไรเงี้ยนะแถวบ้านนี่ก็ยังไงก็มันก็ไม่มีแล้วนะครับนะก็เปิดแม่ง100 เปิดเลย โอ้โห100 เปิด สุดยอดเลยครับ100 เปิดครับ ไงล่ะ100 เปิดไงล่ะขึ้นไปข้างบนก็ได้วะ ไม่อะไรอ่ะ อะไรไม่รู้ฉากนี้ นี่ขึ้นไปขึ้นไปมีอะไรโอ้โห โอ้ออปเรเตอร์ เอามาทำไมนี่ต้องการแล้วเนี่ย เอามาทำไมเนี่ยเอาไว้บอกว่านี่นะครับเก็บเกี่ยวอ้อยอัตโนมัติได้นะครับหลายๆคนก็อาจจะทำไปแล้วนะ นะ ตัวอะไรวะเนี่ย นะฮะซึ่งเว้ยผมขอเมาส์มอยเรื่องนี้หน่อย ไอ้นี่หน่อยภาคของโปเกมอนภาค Black and White เว้ยผมขอเมาส์มอยหน่อย คือผมอยากดูแล้วผมชอบโปเกมอนนะแต่ การพากย์เสียงของ Black and White เมื่อ10 ปีก่อนน่ะ ผมโอ้โหผมรับไม่ได้กับมุซาชิมากเลยเว้ยผมสีม่วงๆของแก๊งล็อกเก็ตเฮ้ยเสร็จแล้วล่ะนะฮะผมรับไม่ได้มากเลยเว้ยแปลว่าอะไรอ่ะโอ้โหพูดแบบไม่มีอารมณ์เลยอ่ะว่าฉันต้องการ จับโปเกมอนของนายให้ได้เลย มึงอ่านนะก็คือมึงอ่านเลยแบบว่า มึงใส่ feeling หน่อยก็ได้แบบมันก็จะได้เป็นแบบว่าอะไรนะทุกคนก็คือ คุณลองนึกภาพตาเหี่ยวตาเหี่ยว อันนี้ผมไม่ได้บูลลี่นะอันนี้ผมแค่สมมุติเฉยๆนะ แค่ก็คือสมมุติของตาเหี่ยวเมื่อที่เขายังไม่แก้นะตอนที่เขา ของสไปเดอร์ที่เขายังไม่นี่นะ ลองคิดดูอย่างนั้นและคือผมไปดู Black and White เลยแม่งมีอยู่ประมาณเป็นร้อยตอนแล้วคือผมดูอยู่ประมาณ2 ตอนแล้วคือผมเลิกเลย นะฮะตอนนี้ผมยังไม่มีอารมณ์ไปดูนะเลยว่า ช่างมันก่อนพักไปก่อนนะฮะผมน่าจะเอาเรื่องงานผมก่อนนะฮะ นะผมเห็นแล้วโอ้ยเครียด เราจะจับโปเกมอนของนายให้ได้เลยแทนที่จะบอกฉันจะจับโปเกมอนของแกให้ได้ไอเวน <laughs> แต่มันอ่านมันคืออ่านเด้อแล้วคนนั่นเซราล่าอยู่ไหนวะ เซราล่าเฮ้ยเนี่ยบอกแล้วเซราล่ามันเกิดง่ายกว่านี่นะฮะ อะไรวะไอเนี่ยอะไรวะเนียบีของเราอ่ะเนียบีของเรา หายไปแล้วโอ้ยขอบินด้วยนี่หน่อยหนึ่งแล้วกันนะฮะบินสิ โหมันตัวใหญ่มากเลยอ่ะนะไซส์ใหญ่เนี่ยไซส์ใหญ่เหมือนผมเลย <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว อันนี้ผมวางไว้เหรอ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อแต่ตอนไลฟ์สดโชว์เลยเพื่อนเพื่อนนะเพื่อนเพื่อน เวลโม เวลโมเวลเมอร์เวลโมเวลเมอร์อะไรสักอย่างแหละเป็นวานตัวเล็กตัวน้อย นะฮะตัวเล็กตัวน้อยแต่มันก็ไม่เล็กไม่น้อยนะถ้าเกิดเป็นร่าง ultimate ของร่างต่อไปนะครับมีอยู่สองร่าง นะ ไม่มีเลยไม่มีเซราล่าเลย เกิดมาได้ทำไมเซราล่า ไม่ โอเคนะครับ part หน้าผมคงจะได้ในไลฟ์สดไม่รู้ว่าผมจะไลฟ์หรือเปล่านะวันอาทิตย์นะครับผมอาจจะมาไลฟ์แต่ว่าอาจจะไม่ใช่เกม Minecraft ก็ได้ผมอาจจะไปไลฟ์ Apex ก็ได้หรือ อะไรอะไรอะไรก็ได้อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าเกิดมี ผมอยู่อะนะ <laughs> นะฮะเซราล่าชักแม่งก็ได้นะครับแล้วมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เรามีอยู่แล้ว2ตัวนะครับเว้นแต่มันเป็น shiny นะเว้นแต่มันเป็น shiny นะครับนะนั่นแหละมันจะจำเป็นสำหรับตัวผมมากเลยเว้ย shiny แม่ เนี่ยว่ะ นี่นายว่ะ ไม่ใช่มันอยู่นี่นะหรือว่ามันอยู่ใต้ดิน ไม่หรอกมั้งนะฮะ เฮ้ยผมตกใจด้วยว่าเซราล่าไอวิน โอเคนะฮะน่าจะไม่เจอแล้วล่ะนะครับเจอกัน part หน้าเลยแล้วกันนะครับผมบอกว่าน่าจะมาแป๊บเดียวเดี๋ยวแม่งมายาวเลย นะครับเจอกันคลิปหน้าเลยแล้วกันนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยเลยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ สามารถ donate ให้ผมได้นะครับ <laughs> ล้อเล่นนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไป donate ใน ไลฟ์สดผมก็ได้นะครับรู้สึกว่าผมไม่น่าพูดเลย <laughs> โอเคนะครับเจอกันคลิปหน้าเลยแล้วกัน bye นะครับอยากให้ผมเล่นเกมอะไรบอกกันได้นะครับ bye